สวัสดีจ้า ตอนนี้เปิ้นอยู่ข้างถนนนะจ้า เบิ่งเลยจ้า อันเนี้ยมาพ้ออีก ปะมาเมียบ้าน เบิ่งจ้าเฮ็ดตัดหมอดอยู่ เดี๋ยวเปิ้นสิถ่ายถนนให้เบิ่งจ้า พูน เพิ่นมาซื้อกับข้าวเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อกับข้าวจ้า เบิ่งทางนี้บัดนี้ ปะ เมียบ้านปะ เห็นนั่งอยู่โดดแล้วเด้จ้านี่ สงสัยสิหนาว เร็วๆๆ มา เอาอย่าไปเฮ็ดหยังให้ มาลูกปะมาลูกปะ เร็ว เอาดูดูดูตัวเถิกดูตัวแม่เบิ่งกันกันดู ตัวไหนนี่ โอ้บักเถิก คือแข็งทื่อแท้ลูกมาลูกปะ ไปไปมาเมียบ้านไป เกียร์เข้ากันไป ไปลูกไป <laughs> ได้มาแล้วเด้อจ้านี่ เดี๋ยวเปิ้นสิพาเมียบ้านเดี๋ยวเปิ้นสิถ่ายตอนอยู่บ้านให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เป็นหยัง ฮะ เป็นหยังแค่นางซั่น ฮะ